อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ เป็นกิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยว ดึงดูดผู้คนให้มาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ กับ 2 กิจกรรมดีๆนะคะถือว่าเป็นกิจกรรมครั้งแรกในพื้นที่จังหวัดยะลาด้วยค่ะสำหรับมหกรรมการท่องเที่ยวมนต์เสน่ห์ชายแดนใต้จังหวัดยะลารวมถึงกิจกรรมมหกรรมการแข่งขันว่าวนานาชาติค่ะเปิดอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับมหกรรมการท่องเที่ยวมนต์เสน่ห์ชายแดนใต้ เปิดแล้วนะคะ โดยมีนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธาน พร้อมด้วยปลัดจังหวัดยะลา รองนายกเทศมนตรีนครยะลา ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยะลาหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ซึ่งภายในงานนะคะมีกิจกรรมการแสดงเชิงวัฒนธรรมของเยาวชนจังหวัดยะลา การแสดงโชว์ของศิลปินทุกคืน กิจกรรมการประกวดวงดนตรีไทยสากล งานออกร้านขายบริการสินค้ามากมายนะคะ อาหารของดีจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงจากทั่วประเทศด้วยค่ะ และมีการแสดงบอลลูน 9 ลูกจากสิงห์ปาร์คเชียงราย ที่สร้างสีสันให้กับชาวยะลาได้ร่วมชมกันอย่างล้นหลาม โดยกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้น เพื่อเพิ่มจำนวนของนักท่องเที่ยวให้กับพื้นที่จังหวัดยะลา และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ซึ่งจังหวัดยะลาโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยะลาก็ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดงานมหกรรมการท่องเที่ยวมนต์เสน่ห์ชายแดนใต้ ซึ่งงานนะคะมีตั้งแต่วันที่ 18 ยาวๆกันไปจนถึงวันที่ 21 เมษายนนี้ ณ สนามโรงพิธีช้างเผือกเทศบาลนครยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ